ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวยธัมมาสังขาราอัปปมาเทนะสัมปเทถะ อายังตถาคตัสสะปัจฉิมวาจาติบัดนี้ก็จะได้แสดงพระธรรมเทศนานะเพื่อประกอบในการทำ บำเพ็ญกุศล นะให้กับหลวงพ่อบุญธรรมสันตจิตโตพวกเราทั้งหลายมาที่นี้นะก็ด้วยความระลึกนึกถึงผูกพันนะกับหลวงพ่อบุญธรรมงานศพ ทุกงานนะ ตามประเพณีไทย หรือว่า ตามประเพณีของเราชาวพุทธ ก็จะมีการบำเพ็ญกุศล ให้กับผู้ที่ล่วงลับ นะด้วยการเลี้ยงพระถวายสังฆทานทอดผ้าบังสุกุล และอีกอย่างหนึ่งที่ จำเป็นจะต้องมี ก็คือการแสดงธรรม แสดงธรรมเพื่ออะไรนะ แสดงธรรมเพื่อให้เกิด ปัญญา เข้าใจนะใน ธรรมะหรือความจริงนะที่เรียกว่าสัจธรรม ที่จริง นะความจริง หรือธรรมะ ที่จะได้ในงานศพ ไม่จำเป็นที่จะต้องมาจาก หลวงพ่อหลวงตาหรือพระ ที่มาเป็นผู้แสดงธรรม ที่เรียกว่าธรรมกถึก ที่จริงธรรมะ ที่ดีกว่านั้นประเสริฐกว่านั้น ชัดเจนกว่านั้นเนี่ย มีอยู่แล้วนะ ก็จาก ผู้ที่ล่วงลับซึ่งตอนนี้ ได้ทอดร่าง อยู่ในหีบ บนเมน ข้างๆเรานี้นะ วันนี้เนี่ยคนที่แสดงธรรมดีที่สุดเนี่ยนะไม่ใช่อาตมานะแต่คือหลวงพ่อบุญธรรม นะ ท่านกำลังแสดงธรรมให้เราเห็น ว่า ชีวิตนี้ไม่เที่ยง ความตายเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้แน่นอน ชีวิตนี้ไม่จีรัง ไม่ว่าใคร สักวันหนึ่ง ก็ต้องตาย วันนี้นะ ที่จริงก็คือเมื่อสองวันก่อนนะ ก็เป็นวันนะที่ท่านได้จากไป แต่วันข้างหน้า ก็ถึงคราวของเรา ทุกคน พูดอย่างนี้ก็อาจจะไม่ถูกต้องทีเดียวนัก เพราะว่าอาจจะเป็นวันนี้ก็ได้ มางานศพ ตอนบ่าย ตอนเย็นก็อาจจะ เกิดอุบัติเหตุ หรือหัวใจวาย ตายไปก็ได้ เข้านอน หลับไป ไม่ตื่นเลยก็ได้ ยังไม่ทันจะข้ามวัน ยังไม่ถึงวันพรุ่งนี้ ก็อาจจะตายได้ เพราะนี่คือความจริง ความจริงนี่แหละนะที่ หลวงพ่อบุญธรรมกำลังแสดงให้เราอยู่ ดูในขณะนี้ ให้เปิดใจเจ้าของเด้อเปิดใจนะ ยอมรับความจริง นี่คือสัจธรรม เป็นความจริงที่ชัดเจนนะ ไม่ต้องมีตัวอย่างหลักฐานเหตุผลมาประกอบ อาตมาแสดงธรรมไปพูดเท่าไหร่ก็ไม่หนักแน่นนะเท่ากับ หลวงพ่อบุญธรรมนะ ที่กำลังแสดงธรรมให้เราในขณะนี้ ถ้าหากว่าพวกเรา เปิดใจรับความจริงอันนี้ แล้วก็พิจารณาต่อไปว่า ไม่ใช่แค่ หลวงพ่อบุญธรรมที่ตายไปแล้ว สักวันหนึ่งก็จะถึงวันของเรา และก่อนจะถึงวันของเรา อาจจะเป็นวัน ของ คนที่เรารัก เช่นพ่อแม่ ลูกหลาน ผัวหรือเมีย หรือครูบาอาจารย์ก็ได้ เมื่อระลึกเช่นนี้แล้ว ก็จะได้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท จะได้เร่งทำความดี สร้างบุญสร้างกุศล การนึกถึงความตาย ถ้านึกดีๆนะ มันทำให้ เกิดความกระตือรือร้น ถ้านึกไม่เป็น ก็จะเกิดความหดหู่เศร้าหมอง เพราะคิดว่า อีกไม่นานอาจจะถึงวันของเราก็ได้ อีกไม่นานคนที่เรารักตายจากไปก็ได้ คิดแบบนี้ก็ทำให้ท้อแท้หดหู่ได้ แต่ถ้าคิดเป็นคิดถูกนะ การระลึกถึงความตายที่จะเกิดขึ้นกับเรา ซึ่งจะเป็นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ไม่ทำให้เราเนี่ยเกิดความกระตือรือร้น เร่งทำความดีแล้วก็ห่างไกลความชั่ว เพราะอะไร เพราะว่า ถ้าเราทำความดี สร้างบุญสร้างกุศลเป็นนิจ ถึงเวลาตาย ก็จะตายอย่างสงบได้ ไม่ทุรนทุราย หรือถึงจะอยู่ห่างไกลจากความตาย ก็ไม่กลัวตาย คนที่ทำความดีมั่นใจในความดีเนี่ย จะกลัวตายน้อยลง หรือไม่กลัวตายเลยก็ได้ อย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยเคยกล่าวไว้ เมื่อครั้งเป็นพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ก็คือผู้ที่ บำเพ็ญบุญบารมีเพื่อการตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ยังเป็นปุถุชนอยู่นะ พระโพธิสัตว์ทั้งหลายนี่เป็นปุถุชนอยู่ เช่นพระเวสสันดรนะซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ชาติสุดท้าย ก่อนที่จะ ได้บำเพ็ญ ได้บังเกิดมา เป็นเจ้าชายสิทธัตถะ และ บำเพ็ญธรรมจนตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ในสมัยที่ได้เกิดมาเป็นพระโพธิสัตว์ นะในชาติหนึ่งพระโพธิสัตว์ได้กล่าวว่า เมื่อตั้งมั่นในธรรม ย่อมไม่กลัวปรโลก อีกที่หนึ่งก็บอกว่าข้าพเจ้าไม่เคยทำชั่วในที่ใดเลย จึงไม่กลัวความตายที่จะมาถึง ธรรมดาคนเรานะ ไม่อยากนึกถึงความตาย นึกถึงความตายแล้ว โดยเฉพาะความตายของเจ้าของ จะหวาดกลัววิตก เสียววูบอยู่ใน ส่วนลึกของจิตใจ ถ้าเป็นความตายของคนอื่น ส่วนใหญ่อยากรู้อยากดู รู้ข่าวว่ามีอุบัติเหตุมีรถชนตายกันที่ไหน หรือว่าอยู่ในหมู่บ้านหรือว่าอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านทุกคนก็จะแห่กันไปดู นะไปมุงดูรอบศพนะ ถ้าหากว่าเป็นศพของคนอื่นนี่ไปมุงดูกันนะ อยากดูนัก เรียกว่าไทยมุงนะ แต่ถ้าเป็นความตายของตัวเจ้าของนี่โอ้ยไม่อยากคิด ไม่อยากนึกนึกแล้วเนี่ยจะกลายเป็นแช่ง แต่ถ้าคนที่ทำความดี สร้างบุญสร้างกุศลอยู่เป็นนิจ จะไม่กลัวตาย เพราะรู้ว่า ได้ใช้ชีวิตมาอย่างคุ้มค่า และรู้ว่ามั่นใจว่าตายแล้วจะไปดีไปสุคติ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเรา นะมางานศพแล้วเนี่ย แล้วนึกถึง ความตายที่จะเกิดขึ้นกับเจ้าของ แล้วรู้ว่า ชีวิตนี้ประมาทไม่ได้ ก็จะทำให้เร่งขวนขวายทำความดี นอกจาก รักษาศีล ให้ครบถ้วนทั้งห้าข้อแล้วนะ ก็อาจจะ เห็นความสำคัญ ของการ มาฟังธรรม เข้าวัดปฏิบัติธรรมด้วย การเข้าวัดปฏิบัติธรรมนะ ไม่ใช่สิ่งจำเป็น แต่ถ้า มาได้ก็ดี หลวงพ่อคำเขียนท่านเคยบอกว่าคนดีเนี่ย เขาอยู่ที่บ้านกัน คนที่มีปัญหาเนี่ยคนที่มีความทุกข์นั่นแหละถึงจะเข้าวัด หรือว่าจำเป็นต้องเข้าวัดนะ แต่ถึงแม้จะเป็น คนดีมีศีลธรรม แต่การเข้าวัด ก็จะช่วยเตือนใจให้ไม่ประมาท นะเพราะพระเนี่ยนะ ถ้าหากว่าเป็นพระที่เข้าใจธรรมะนะ ก็จะสอนให้ญาติโยม ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ระลึกถึงความตายเป็นนิจ พยายาม ระลึกนึกถึง กฎไตรลักษณ์ก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตา เพราะว่าเราลึกนึกถึงแล้วเนี่ย มันจะทำให้ไม่ประมาท ทำให้เร่งทำความดี คนเดี๋ยวนี้ประมาทนะ เวลามีเวลาถูกชวนให้เข้าวัดก็ไม่มา เวลามีคนชวนให้มาปฏิบัติธรรมก็ไม่มา ให้เหตุผลว่า อีกนานนะกว่าจะตาย เอาไว้แก่ก่อนนะค่อยมาวัด อันนี้เรียกประมาท เพราะรู้ได้ยังไงว่าจะได้แก่ตาย นะ คนที่บอกว่า แก่แล้วจึงค่อยมาวัดเนี่ยนะบางคนก็ตาย ขณะที่ยังหนุ่มยังสาว เป็นมะเร็งตายบ้างหัวใจวายตายบ้าง รถชนตายบ้างเนี่ย ไอ้ที่คิดว่าแก่แล้วจึงค่อยจึงค่อยมาวัดเนี่ยนะ เป็นคนที่เรียกประมาท เพราะความตายเนี่ย เกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่ก็ได้ มีภาษิตทิเบตกล่าวว่า ไม่มีใครรู้หรอก ว่า ระหว่างพรุ่งนี้กับชาติหน้า อะไรจะมาก่อน คนส่วนใหญ่คิดว่า มีพรุ่งนี้ แล้วชาติหน้าก็จะมาทีหลัง แต่ว่าอย่างที่อาตมาได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่ บางทีอาจจะไม่มีพรุ่งนี้ก็ได้ พ้นจากวันนี้ไปก็ชาติหน้าเลย วันนี้เนี่ยทั่วโลกเนี่ยจะมีคนประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน ที่วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเขา พ้นจากวันนี้ไปก็ชาติหน้าเลย และเราก็ไม่รู้ว่า พวกเราเนี่ยในนี้เนี่ยใครบางคน อาจจะอยู่ในจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น คนที่ว่าที่วันนี้เป็นวันสุดท้าย พ้นจากวันนี้ไปก็ชาติหน้า ประมาทไม่ได้เด้อเรื่องความตายเนี่ยอย่าไปคิดว่าฉันยังหนุ่มยังสาว มีพยาบาลคนหนึ่งเล่าว่า กลับไปเยี่ยมบ้าน ช่วงสงกรานต์ บ้านก็คงคล้ายๆกับบ้านท่ามาไฟ นะหรือบนหลังเขานี่แหละ เป็นบ้านในชนบท อยู่บ้านได้สองวัน น้องชาย ก็บอกว่าจะขี่จักรยานไปบ้านเพื่อน น้องชายขึ้นจักรยาน แต่ว่าไม่ไม่สวมหมวกกันน็อกพี่สาวก็บอกว่า ให้สวมหมวกกันน็อกซะ พี่สาวเป็นพยาบาลนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ เห็นความสำคัญนะของการ นะรักษา สุขภาพรักษาร่างกาย น้องชายบอก คนเราถ้าจะตาย ถ้าถึงวันตายมันก็ตาย ถ้าไม่ถึงวันนะ มันก็ไม่ตายหรอก พูดอย่างนี้เพื่อเป็นข้ออ้างว่าไม่ต้องใส่หมวกกันน็อกก็ได้ เจ้าตัวเนี่ยก็คงคิดว่าฉันยังไม่ตายหรอก ขี่จักรยานไปแค่นี้เองเข้าไปในบ้าน แล้วก็เลยอ้างเป็นธรรมะว่าคนเราถ้าไม่ถึงคราวตายมันก็ไม่ตาย คำพูดนี้ดูสวยนะแต่ส่วนใหญ่คนที่พูดเนี่ย เอามาใช้เป็นข้ออ้าง จะได้ทำสิ่งที่ประมาท เช่นกินเหล้า หรือว่าใส่ไม่ใส่หมวกกันน็อกนะ น้องชายนี่ก็ไม่ยอมใส่หมวกกันน็อกเพราะคิดว่ายังไงก็ไม่ตายหรอก อ้างธรรมะเนี่ยถึงคราวตายมันก็ตายเนี่ยเพื่อ ให้พี่สาวสบายใจ ปรากฏว่าขี่จักรยานยนต์ไปได้แค่ไม่ถึงห้าที ก็แหกโค้งนะ ชนเสาไฟฟ้าตายคาที่เลย ไม่ทันห้านาทีนะที่ หลุดปากไปว่าคนเราเนี่ยไม่ถึงคราวตายก็ไม่ตายหรอกนะ หรือคนเราถ้าถึงคราวตายมันก็ตายไม่ว่าอยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเรื่องความตายนี่อย่าประมาท แต่ก็อย่ากลัวนะ อย่ากลัว เพราะว่า ถ้าเรากลัวแล้วเนี่ยนะ ก็ทำให้ ไม่เข้าใจ ไม่เตรียมตัว พอกลัวความตายแล้วเนี่ย ก็ไม่อยากนึกไม่อยากพูด พอไม่อยากนึกไม่อยากพูด บางทีไม่อยากฟังด้วย พระพูดเรื่องอนิจจัง พระพูดเรื่องความตายไม่อยากฟัง ก็เลย มีชีวิตเหมือนคนลืมตาย เดี๋ยวนี้มีคนชีวิตคนอยู่แบบลืมตายเยอะนะ คือลืมไปว่าตัวเองจะต้องตาย ก็เลยอยู่อย่างประมาท ถึงเวลาจะตาย หรือว่าพบว่าตัวเองเป็นมะเร็ง ก็ทำใจไม่ได้กินไม่ได้นอนไม่หลับ หมดอาลัยตายอยากกับชีวิต กลายเป็นว่าตายทั้งเป็น มีลมหายใจนะแต่อยู่เหมือนตายเนี่ย อันนี้เกิดขึ้นกับคนที่ มีชีวิตเหมือนคนลืมตาย ตอนที่สุขภาพดียังยังหนุ่มยังแน่นยังสาวนี่ มีชีวิตเหมือนคนลืมตาย ไม่คิดว่าตัวเองจะต้องตาย พอพบว่าตัวเองเป็นมะเร็ง เป็นเอดส์ หรือว่าพิการ ก็อยู่เหมือนตาย แล้วถึงเวลาจะตายก็ตายแบบหลงตายนะ อันนี้เริ่มต้นมาจากเพราะกลัวตาย แล้วก็เลยไม่อยากนึกไม่อยากคิดไม่อยากพูดถึงความตาย ใครจะชวนเข้าวัดนะมาฟังธรรมมาปฏิบัติธรรมก็ไม่เอา ไม่อยากฟังพระเทศเรื่องความตาย อันนี้ต้องระวังนะ หลวงพ่อพยอมท่านเคยพูดว่า ให้เลือกเอานะ จะเข้าวัดเอง หรือจะให้คนหามเข้าวัด อยากแบบอยากเลือกแบบไหนอยากได้แบบไหนเนี่ยจะเข้าวัดเอง หรือให้คนหามเข้าวัด นะ จะสวดมนต์เองหรือให้พระสวดให้ นะจะพนมมือเองหรือให้สัปเหร่อจับมือพนมให้ คนส่วนใหญ่ ทำแบบหลังนะ ไม่เดินเข้าวัดเองอ่ะ แต่ให้คนอื่นหามเข้าวัด ไม่สวดมนต์เองแต่ให้พระสวดให้ ไม่พนมมือเองแต่ให้สัปเหร่อพนมมือให้ อันนี้เรียกว่าโง่หรือฉลาด คนฉลาดนี่จะมาจะเข้าวัดเอง ไม่รอให้คนอื่นหามเข้าวัด จะสวดมนต์ เองไม่รอให้พระสวดให้ จะพนมมือเอง ไม่รอให้สัปเหร่อเนี่ยจับมือพนม เมื่อมาฟังธรรม ระลึกถึง หรือได้ยินได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องความตายก็จะได้เกิดความไม่ประมาท อย่างที่อาตมาได้ยกขึ้นมาเป็นนิเขปบท ก่อนที่จะเทศคือว่าวยธรรมาสังขาราสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปปมาเทนะสัมปเทถะท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทถึงพร้อมอายังตถาคตัสสะปัจฉิมวาจานี้เป็นพระวาจามีในครั้งสุดท้ายของพระตถาคตเจ้า เมื่อเราทำความดี เข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรม จิตใจก็จะมีความกล้ากล้าล่าเริง ไม่กลัวตาย เพราะรู้ว่า ถ้าตายก็ไปดีและถ้าทำความดีแล้วเนี่ยถึงเวลาตายนี่ก็จะตายสงบได้นะเพราะจิตใจมีปิติเวลาจะตายก็นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นึกถึงบุญกุศลที่ได้ทำ คนเราเวลาจะตายเนี่ยนึกถึงความดีที่ได้ทำนี่ใจจะเป็นกุศลนะจะมีความสุข พุทธเจ้าตรัสว่า บุญย่อมทำให้เกิดสุขในเวลาสิ้นชีวิต แปลว่าอะไรแปลว่า เวลาจะตายเนี่ย สามารถจะเป็นสุขได้ ไม่จำเป็นต้องทุกข์เสมอไป และเป็นสุขได้เพราะอะไร เพราะนึกถึงบุญที่ได้ทำ นะงั้นถ้าเราทำความดีวันนี้นะ ก็จะมีต้นทุน ในวันหน้า ทำความดีวันนี้ก็มีความสุขวันนี้แถมยังได้กำไร ยังมีดอกเบี้ย ให้ในวันหน้าด้วยเพราะว่า ถึงเวลาป่วยถึงเวลาจะตายนึกถึงบุญที่ได้ทำ จิตใจก็มีความปิติปราโมทย์ ไม่ทุกข์ทรมาน แล้วก็มั่นใจว่าไปดีแน่ไปสุคติ แต่ถ้าทำชั่วแล้วเนี่ยนะ ตอนทำก็มีความทุกข์ นอนก็ไม่หลับ กลัวเขาจับได้ กลัวความจริงจะเปิดเผย กลัวเขาจะแก้แค้นกลัวตำรวจจะจับ ได้ไม่คุ้มเสียเลยเช่นไปโกงเงิน โกงเงินมาเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนนะ แต่ไม่คุ้มนะกับความทุกข์ที่ทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับ แถมอาจจะติดคุกติดตาราง ถูกเขาแก้แค้นก็ได้ เท่านั้นไม่พอ เวลาจะตายเนี่ย มันก็จะนึกถึงความชั่ว นึกถึงคนที่ตัวเองโกง นึกถึงคนที่ตัวเองทำผิดนึกถึงคนที่ตัวเองฆ่า ก็ทำให้ตายทำให้กระสับกระส่าย มีพระรูปหนึ่งนะมาบวชตอนแก่ เวลาป่วยเวลาจะตายเนี่ยนะก็มีเพื่อนพระ มาช่วยนำใจให้นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บอกว่าเพื่อนนี่ นึกไปไม่ได้เลย นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่ได้เลย เพราะเห็นแต่ภาพคนตาย เห็นแต่ภาพคนที่ตัวเองเคยฆ่า ตอนเป็นโยมเป็นฆราวาสเคยฆ่าคน ไม่รู้ติดคุกด้วยหรือเปล่านะแต่ว่า มาบวชพระแล้วเนี่ยผ้าเหลืองมันก็ไม่ได้คุ้มนะ เพราะตอนจะตายนึกถึงคนที่ตัวเองเคยฆ่ามาหลอกหลอน อันนี้เขาเรียกว่านิมิตเป็นนิมิตเรียกกรรมนิมิตคนที่คนเราเนี่ยเวลาจะตายเนี่ยกรรมนิมิตมันจะปรากฏ ถ้าทำดีก็เป็นนิมิตดีถ้าทำชั่วก็เป็นนิมิตชั่ว เช่นนึกถึงคนที่ตัวเองเคยฆ่าก็ทำให้เกิดความหวาดกลัว ทุรนทุรายก็เรียกว่าตายไม่สงบ และตายไปแล้วก็อาจจะไปนรกไปอบาย เพราะจิตสุดท้ายไม่เป็นกุศล มีคนหนึ่งเลี้ยงไก่ชน แล้วก็เล่นไก่ชนเป็นประจำ ที่กรุงเทพนะ ตรงบริเวณที่เขาเรียกบ่อนไก่บ่อนไก่แต่ก่อนมันเป็นบ่อนไก่จริงๆนะ ทรมานไก่มากนะเพื่อจะได้เงินรางวัล ไก่ตัวตายไปตัวแล้วตัวเล่าถึงเวลาจะตายนะ ทุรนทุรายนึกเห็นแต่ไก่ที่ตัวเองเคยทรมาน มีหนำซ้ำเนี่ย พอหมดสติไม่รู้ตัวรู้ตัวนะ ก็จะเอามือเนี่ยนะ ชนกันอย่างเงี้ย เหมือนไก่ชน แล้วก็บอกเป๊กพ่อเป๊กพ่อชนอยู่นั่นแหละเป็นชั่วโมงจนกระทั่ง เลือดไหลนะ ก็ยังไม่เลิกชนนะ กระดูกจะร้าวมันก็ไม่เลิก ชนอยู่อย่างนั้นแหละ จนตาย อันนี้เรียกว่าไม่คุ้มเลยนะได้เงินจากการไปชนไก่ แต่ว่าพอจะตายนี่ นะ ไม่มีความสงบ แถมตายแล้วไปอบายด้วยไปนรกสถานเดียว อันนี้เพราะทำชั่ว ความชั่วบางอย่างนะ มันให้ผลช้า แต่ให้ผลช้านี่ไม่ใช่ดีนะ ให้ผลเร็วนี่อาจจะทำให้สำนึกตัวกลับตัวกลับใจได้เร็ว อย่างองคุลิมานี่กลับตัวกลับใจได้เร็ว เลยรอดนะเลยรอด ได้เป็นพระอรหันต์ กรรมชั่วบางอย่างให้ผลช้า แต่พอมันให้ผลเนี่ยกลับตัวไม่ทันละกลับใจไม่ทันละ คือมันมาให้ผลมาแสดงตัวตอนจะตาย จะบวชพระแก้บนก็บวชไม่ได้ จะทำบุญนะล้างบาปก็ทำไม่ได้แล้ว จิตมันหลอนอย่างเงี้ยตาย ตายแล้วไปอบายสถานเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ต้องทำความดีแล้วก็ละเว้นความชั่ว แล้วก็ต้องรู้จักปล่อยรู้จักวางด้วยเด้อ ทำดีละชั่วแล้วเนี่ย นะ ก็ยังทุกข์ได้นะ เพราะห่วงลูกห่วงหลานห่วงทรัพย์สมบัติ จะตายไปแล้วก็ยังห่วงทรัพย์สมบัติ ในสายพุทธกาลมีพราหมณ์คนหนึ่งนะ ชื่อโทนพราหมณ์รวย แต่พอจะตายนี่นึกห่วงทรัพย์สมบัติ พอตายไปนี่ปรากฏว่า ไปเกิดในท้องหมา เกิดในท้องหมานะ พอออกมาจาก ท้องแม่ก็กลายเป็นลูกหมาคอยเฝ้าทรัพย์นะ ไม่คุ้มเลยนะ หาทรัพย์มาด้วยความเหนื่อยยาก เสร็จแล้วพอจะตายเนี่ยกลายเป็นทาสของทรัพย์ปล่อยวางไม่ได้ ตายแล้วยังต้องมาเฝ้าทรัพย์ นะ โดยเป็นหมา อยู่ในบ้านเนี่ยอย่างนี้คุ้มไหม หามาด้วยความเหนื่อยยากเสร็จแล้ว ทรัพย์ก็ไม่ได้ทำให้ไปดี ไปสบายไปสวรรค์ ต้องมาเฝ้าทรัพย์เป็นหมาเนี่ยเรียกว่าทุกขติ เพราะฉะนั้นต้องรู้จักปล่อยรู้จักวางเด้อ แต่ว่าไม่ใช่มาปล่อยเอาตอนจะตายนะมันต้องปล่อยวางตั้งแต่ตอนนี้ ของหายเงินหายอ่ะ มันหายไปแล้วก็ปล่อยวางซะ ใครเขาด่าเรา ก็อย่าไปเก็บเอามาคิดให้มันเจ็บช้ำน้ำใจ เพราะถ้าเกิดว่าโกรธ และตายไปตอนนั้น ก็ไปนรกนะ คนโกรธเนี่ยนะและตายตอนที่โกรธนี่ไปนรกนะ งั้นใครด่าว่าเรา นะ ปล่อยวางซะ ถึงแม้ไม่ตายเนี่ยแต่ถ้าเก็บเอาไว้นะ มันก็นอนไม่หลับความดันก็ขึ้น ป่วยง่าย อยู่ก็ทุกข์ตายก็ไม่สงบ ต้องปล่อยตั้งแต่ตอนนี้นะ ไปทำไปทำผิดไปทำไปเบียดเบียนใครก็ รู้จักไปขอขมาเขาซะ ตายไปจะได้ไม่ต้องมา ก่อนตายจะได้ไม่ทุรนทุรายนะ มีหัวหน้าพยาบาลคนหนึ่งเป็นมะเร็งปอด ตอนจะตาย ก็ไม่ยอมตาย สัญญาณชีพแย่หมดแล้ว ปอดหัวใจตับไต พังหมดแล้วแต่ตาเปิด ไม่ยอมตาย จนกระทั่ง รุ่นน้องมาถึงเป็นพยาบาล คนไข้ก็รวบรวมกำลัง แล้วก็พูดว่าขอโทษ ที่ได้เคยทำไม่ดีกับเธอเอาไว้ตอนเพราะตอนนั้นเข้าใจผิดว่าเธอเป็นกิ๊กกับสามี แต่ตอนนี้เข้าใจความจริงแล้ว ขอโทษด้วย ฝ่ายพยาบาลรุ่นน้องก็บอกว่าไม่เป็นไรพี่หนูเข้าใจพี่หนูให้อภัยพี่ พอได้ยินแบบนี้คนไข้ก็สบายใจ ไม่มีอะไรค้างคาใจแล้วก็เลยหลับตา แล้วก็ตายวันนั้นแหละ นี่ดีนะที่ได้มีโอกาสขอโทษขอขมา แต่ถ้าไม่มีโอกาสล่ะ ก็คงจะตายแบบทุรนทุราย ตายแล้วอาจจะไปอบายก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็นะ นอกจากทำความดีละเว้นความชั่วแล้วเนี่ยต้องรู้จักปล่อยรู้จักวางบ้าง ใครเขาทำอะไรให้เราเจ็บช้ำน้ำใจก็ปล่อยปล่อยวาง ทำอะไรให้เขาเดือดร้อนก็ไปขอโทษขอขมาเขาซะตรงนี้แหละนะที่มันช่วยทำให้ ชีวิตเราเนี่ยอยู่ก็อยู่เป็นสุขนะถึงเวลาจะตายก็ตายสงบแต่ทำอย่างนี้ได้เนี่ยนะมันต้องมีการเตือนใจอยู่เสมอเพราะคนเรามีแนวโน้มนะ จะชอบทำชั่ว ชอบผิดศีลหรือว่าชอบยึดชอบติดไม่ปล่อยไม่วางถ้าอะไรที่จะช่วยทำให้ เตือนใจให้เราหมั่นทำความดีละเว้นความชั่วและรู้จักปล่อยวางก็คือการระลึกถึงความตายอยู่เสมอ ระลึกถึงคำสอนสุดท้ายของพระพุทธเจ้าเนี่ยที่อาตมาได้กล่าวมา ตั้งแต่ตอนต้นว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด หรือท่านทั้งหลายจงทำประโยชน์ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท อันนี้เป็นคำกล่าวสุดท้ายของพระพุทธเจ้าก่อนจะเสด็จปรินิพพาน เป็นมรดกที่มอบให้กับชาวพุทธทั้งหลาย พูดสั้นๆไม่ยาวนะแค่สองประโยค แต่มีความหมายลึกซึ้งมาก ถ้าเก็บเอามาคิดพิจารณาเตือนตนอยู่เสมอ นะ จิตใจก็จะ ผ่องใสเพราะทำความดี ไม่มีความชั่วให้มาติดค้างใจ แล้วก็ปล่อยวาง การที่เราจะระลึกถึงความตายได้เนี่ยมางานศพนี่ก็ช่วยได้นะ มางานศพแล้วเนี่ยถึงแม้ไม่ได้ฟังธรรมของอาตมา แต่ว่า พินิจพิจารณา ร่างของ หลวงพ่อบุญธรรม ที่นอนอยู่ข้างหน้าเรานอนอยู่บน เชิงตะกอนบน จิตกาธานเนี่ย มันก็สอนธรรมให้กับเราได้ และสอนได้ดีได้ตรงได้ชัดนะกว่า คำเทศของอาตมาสิ ก็พอสมควรแก่เวลานะก็ขออนุโมทนา ญาติโยมทุกท่านนะที่ได้มาร่วมกันบำเพ็ญกุศล อุทิศให้กับหลวงพ่อบุญธรรมผู้ที่ได้ล่วงลับจากไป ก็ขอให้อำนาจแห่งบุญกุศลที่ได้บำเพ็ญ อำนวยอวยผลให้ทุกท่านได้เจริญด้วยอายุวันนะสุขภละ เพื่อเป็นพลวปัจจัย ในการทำความดีงามให้ถึงพร้อมด้วยทานศีลภาวนา เพื่อเป็นเครื่องรักษาใจให้มีความผ่องแผ้ว ไม่กลัวความตาย มั่นใจในชีวิตที่ได้บำเพ็ญ และหมั่นบำเพ็ญหมั่นปฏิบัติธรรม เพื่อให้ได้พบกับความสุขความเจริญ ให้อยู่เย็นเป็นสุขปลอดภัยไกลทุกข์ ให้ได้บังเกิดปัญญา เข้าถึงความสุขเกษมสาร มีพระนิพพาน ต่อจงให้อำนาจแห่งบุญกุศลที่บำเพ็ญนั้นได้อำนวยอวยผลให้หลวงพ่อบุญธรรมได้เสวย สุขสมบัติ ในสัมปรายภพ ตามควรแก่คติวิสัย และเป็นปัจจัยให้ได้ พบพระพุทธศาสนา และตั้งมั่นในวิถีแห่งธรรมจนกระทั่งเข้าถึงพระนิพพานในอนาคตการด้วยเทอญ